ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาชมพื้นที่สวยๆมาอยู่กับท้องไร่ท้องนานะครับ มาอยู่กับนาข้าว ไม่ใช่แปลงนี้นะ อันนี้เห็นมันสวยดีเลยมาขออนุญาตถ่ายกับเขาหน่อย สวยไหมครับ เนี่ย ทุ่งนาไทยสวยที่สุดแล้วนี่ มีโอกาสได้สัมผัส ต้นข้าวนะหลายท่านไม่มีโอกาสได้สัมผัสอิจฉาผมมาดิ วันนี้ผมจะเป็นตัวแทนนะ พามาเที่ยวมาเยี่ยมชมที่สวยๆเดี๋ยวขออนุญาตลุกก่อน อยู่ที่สามชุกนะครับ สุพรรณบุรีนะครับ มีแต่นาข้าวเต็มไปหมดเลยนะครับ แถวนี้น้ำไม่ท่วมเลยนะ จะพามาชมนาข้าวของเราในแปลงนี้ แปลงที่อยู่ข้างๆนี่นะครับ อยากรู้ว่าผมจะพาไปเดินชมนาข้าวจะเป็นยังไงมั่งนะครับ จะสวยไม่สวยยังไง ไม่ต้องห่วง ไม่เน้นการขาย เน้นการพาเที่ยวนะครับ ติดตามผมยันจบคลิปเลยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยถ้าชอบ อ่ะตามผมมาครับ อ่ะโอเคครับ ตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาเลยนะครับ แหมอยากให้เป็นแปลงนี้จังแต่ไม่ใช่แปลงนี้นะ แปลงนี้ต้นข้าวเขาสูงไงอายุเยอะละ เรารีวิวแปลงข้างๆ ผมอยู่ที่สามชุกนะสามชุกสุพรรณบุรีห่างจากกรุงเทพประมาณ100กิโลนิดๆนะครับ ห่างจากตลาด100ปีสามชุกประมาณสัก 7-8 กิโลนะครับ แปลงที่ผมจะพามาชมคือแปลงนี้นี่10 ไร่ 1 งานนะครับ10 ไร่ 1 งาน ต้นข้าวมันยังเล็กกว่านะครับ แต่ก็ถือว่าสูสีอะ เนี่ย ที่มีข้าวทั้งหมดนะ ยันด้านท้ายอ่ะ นี่ก็พอสมควรนะครับ มีต้นยูคาอยู่นะครับในพื้นที่เราด้วยนะครับ10 ไร่1 งานเนี่ย 2.79 ล้านนะโฉนดคุดแดงหมดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูพื้นที่รอบๆก่อนนะครับแล้วค่อยไปดูพื้นที่เรากัน ว่ามันเป็นยังไงอ่ะนะ ข้างหน้าจะเป็นร่องน้ำนะ แต่ช่วงนี้น้ำแห้งครับ ที่สามชุกน้ำแห้ง อ่ะไป ต้นข้าวนะ เวลามันโดนแดดแรงๆแดดเปรี้ยงๆเนี่ยมันจะสวยเนี่ยเหมือนเนี่ยสีเหลืองๆสวยเลยฮะ เห็นไหม <laughs> อยากได้ <laughs> อ่ะไป เดี๋ยวผมพาไปดูทางเข้าก่อน ข้างหน้าจากเขตที่ผมยืนออกไปเนี่ยเขาเป็นเขตของพื้นที่ถนนนะครับ มันจะมีร่องน้ำอยู่ นี่คือร่องน้ำนะแต่น้ำแห้งนะครับ มีอยู่บ้างนะไม่ใช่ไม่มีแต่น้อยมาก อ่ะไปฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ติดถนนนะครับ ติดถนนที่มาที่แปลงเราเนี่ยจะเป็นคลองส่งน้ำ เมื่อก่อนนี้น้ำเต็มปิบเลย ตอนนี้แล้งครับ วันนี้ผมได้ทำ12 กุมภาพันธ์นะครับ ก่อนที่จะถึง บ่อน้ำคลองน้ำจะมีเขาปลูกต้นรักไว้เพียบเลย เนี่ย ดอกรักขาวนะ รักขาว สีขาวอะที่เขาร้อยพวงมาลัยกันเนี่ย ส่วนใหญ่หายากนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นสีชมพู อันเนี้ยเต็มไปหมดเลย ข้างทางจะเป็นด้วยเนี่ย ต้นรักนะครับ ถนนมันเลยดูแคบไปเลยไง เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนเนี่ยคือคลองน้ำนะ คลองส่งน้ำ แต่มันจะแห้งถ้ามันไม่แห้งนะท่านเห็นตอนตรงต้นไม้ตรงนั้นไหมเนี่ยมันอยู่ปกติอยู่ตามน้ำเลยนะนี่คือคลองส่งน้ำนะครับไม่ใช่แม่น้ำนะ ฝั่งถนนก็เป็นฝั่งนู้นก็เป็นถนนนะ ข้อเสียของแปลงนี้คือน้ำไฟถนนประมาณ ก็1 กิโลนะเนี่ยอย่างเงี้ยรับได้ไหมล่ะ แต่รถไม่ค่อยผ่านหรอกนะครับไม่ค่อยเปี่ยวไม่เหมาะปลูกบ้านนะครับไฟฟ้าประปาไม่มีเหมาะ ทำไรนาสวนผสมนะครับปลูกต้นไม้นานๆมาดูทีนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านจะมาปลูกบ้านท่านจะเปี่ยวไงเดี๋ยวกลางคืนผีหลอกนะเอา <laughs> มันเปี่ยวเกินไปอะครับ ไม่เหมาะปลูกบ้าน เหมาะ ซื้อเก็บทำไรนาสวนผสมอะไรอย่างนั้นนะ อ่ะไป ดูที่เรากัน มาครั้งที่2นะครับมาครั้งแรกเมื่อมกรานะครับ ดูง่ายๆที่เป็นนาข้าวอ่ะ10 ไร่ 1 งาน 2.79 ล้านนะครับหันหน้านะผมอยู่ในที่เรานะสมมตินะผมอยู่ในที่เราผมหันหลังปุ๊บเป็นทิศเหนือนะครับอันนี้คือทิศเหนือนะเนี่ยคือทิศเหนือ นะครับ จากกรุงเทพก็บอกไปแล้วไม่เท่าไหร่100 กว่ากิโลจากสุพรรณก็ประมาณ30นะครับจากตัวจังหวัดนะ30 โลแล้วก็จากตลาดร้อยปีสามชุกประมาณ 7-8 โลประมาณนี้นะครับทิศทางบอกไปแล้วนะครับโฉนดบอกไปแล้วว่าเป็นคุดแดง ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากนะครับแปลงนี้เขาสูงกว่าเราเนี่ยที่เขาสูงกว่าเราต้นข้าวเขาสูงกว่า ของเราคือฝั่งขวานะ สวยจังเลยข้าว ที่เรายืนอยู่เนี่ยคันนานี่คือ ตรงนี้คือเขตเราเนี่ยเขตร่องน้ำนี่เขตเรา คือข้าวมันน่าจะ2 สายพันธุ์นะเนี่ย แต่ที่มันติดกันเลยแต่มันคนละแบบกันคนละสีกันน่าจะคนละพันธุ์กันดูใบดูอะไรไม่เหมือนกันนะโอ้โหสวยยังเลยอะครับ เนี่ยสวยไหมล่ะ มีต้นไม้เป็น background บางทีเขาเรียกอะไรนะศาลาบางทีเขาเรียกว่าแคร่นั่งพักเรียกหลายอย่างผมเรียกไม่ถูกแล้วครับ ของเราตรงไปหน้ากว้างเนี่ยนะประมาณสัก60 เมตรได้นะได้ที่เหลือคือความลึกนะครับ ไปชมกัน เนี่ยมาขุดทำไรนาสวนผสมอะไรต่างๆท่านดูดีๆนะมีแต่บ้านคนนะเนี่ยท่านดูนะมีแต่บ้านคนทั้งนั้น เนี่ย แต่เขาเข้าอีกทางหนึ่งนะครับเขาเข้าอีกทางหนึ่ง ปกติผมจะไม่แชร์ location นะครับผมไม่แชร์นะครับทุกแปลงนะฮะนัดพบอย่างเดียวจะไม่แบบให้ท่านไปเดินมั่วเอาเองแล้วเจ้าของสยองเฮ้ยมันมายึดที่หรือเปล่าใครมายึดที่ต่างๆแล้วเกิดมีปัญหาเจ้าของเครียดจัด วันนี้ผมถ่ายทำ12อ่ะ เมื่ออาทิตย์แล้วก็มีเหตุยิงกันที่โคราชใช่ไหมเทอร์มินอล21ใช่ไหมนะฮะ คนเราบางทีมันวิตกกังวลมันเครียดแล้วมันอะไรหลายๆอย่างได้ก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วยญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ เหมือนกันที่ผมเปรียบเทียบให้ฟังเพราะอะไรบางทีคนเรามันวิตกบางทีเขากลัวคนจะมายึดที่เขานะมันมีนะครับ กลัวหลอนเลยอ่ะใครเดินมานี่จะมายึดที่เราหรือเปล่าวะนายแบงค์มาหรือเปล่าเลยหรือเปล่าอยู่ดีท่านเดินไปนี่อันตรายครับผมพูดได้เลยว่าอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยไม่แชร์นะครับไม่แชร์ นะครับโทรคุยก่อนนะครับ ไอ้โฉนดยังไงท่านก็ต้องดูนะครับจะซื้อที่ไม่ดูโฉนดไม่ได้นะครับแต่ท่านต้องเอาเรื่องใหญ่ก่อนบางคน ลดได้เท่าไหร่เนี่ยมาเลยประเด็นแรกผมก็ไม่อยากจะคุยด้วยแล้วอะประเด็นเงินนำหน้าเลยฮะมันดูที่ก่อนดีกว่าไหมศึกษาข้อมูลก่อนดีกว่าไหมนะครับเอาเงินนำหน้าเลยบางทีไม่อยากจะ คุยด้วยมันไม่ใช่อะฮะ มันไม่ได้ซื้อกระดาษ A4 รีมนึงเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะคุณต้องศึกษาข้อมูล การซื้อที่นะฮะไม่ใช่ดูที่แปลงเราแปลงเดียวมันต้องศึกษาเส้นทางศึกษาข้อมูลอะไรอีกเยอะที่มันไม่ใช่บาท2บาทนะครับเพราะฉะนั้นต้องศึกษาเยอะนะฮะเพราะฉะนั้น ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคุยราคาก่อนนี้ต่อรองนี่ผมแทบไม่คุยด้วยเลยนะครับ โฉนดมีนะครับบางแปลงเจ้าของเขาก็ให้มาดูที่แล้วก็ค่อยดูโฉนดนะครับบางทีมันมีการเอาไปร่อนเยอะแยะหลายประเภทนะครับเพราะฉะนั้นคุยก่อนดีกว่านะครับเบอร์ผม 0983875209 นะครับ นี่ถึงหลักตรงนี้ ที่มันจะหักอยู่หน่อยนึงนะครับ จริงๆมันไม่ได้หักหรอก เนี่ยนะหลักตรงนี้นะ แล้วก็ไปตรงไปคันนาเหมือนจะแบ่งคนละครึ่งอะนะเหมือนจะแบ่งกันคนละครึ่ง นะครับทางเข้าปกติอยู่แล้วล่ะนะครับเราเข้าทางข้างหน้าได้อยู่แล้ว อ่ะเนี่ย น้ำนี่เขาสูบเข้ามาเต็มเลย ไปเดินดูกัน ฝั่งขวานั้นไม่งงเพราะอีกอันนึงเขาคือเป็นไร่อ้อยเล็กๆนะอันนี้ก็คือเป็นนาทั้งหมดไปยันด้านท้ายนู้นเลยฮะ10 ไร่1 งานนะครับ ถูกแพงไม่รู้ละ 2.79 อ่ะอยู่ที่ท่านมองอ่ะนะครับอยู่ที่มุมมอง มาตกแต่งเอานะครับบางทีคนเรามันหล่อมันสวยมันอยู่ข้างในครับข้างนอกมันตกแต่งได้แต่ข้างในมันตกแต่งไม่ได้ จริงปะล่ะผมพูดนะครับจิตใจมันแก้กันยากแต่ร่างกายเนี่ยไปทำศัลยกรรมก็ได้แล้วเหมือนที่แปลงเนี้ยนะครับขอให้พื้นเพมันโอเคเถอะนะครับ น้ำไม่ท่วมนะ ผมอยากให้ท่านมายืนตรงผมเนี่ยแล้วท่านซูมมามีบ้านเยอะ เดี๋ยวผมลองซูมดูไม่รู้ซูมได้เปล่า ลองดูเอา เนี่ยครับ มันอยู่ถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับผมไม่แนะนำที่ท่านมาปลูกบ้านท่านจะมาปลูกยังไงอะมาอยู่คนเดียวเลยเหรอมันไม่ใช่ครับ เราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับจะซื้อที่นี่ต้องดูก่อนว่าเฮ้ยซื้อแล้ว โดนยึดเปล่านะครับถ้ามันไม่ใช่โฉนดนะเดี๋ยวก็โดนยึดสมมตินะสปก.อะไรทั้งหลายแหล่โดนยึดเปล่าขโมยขโจรเป็นยังไงเพื่อนบ้านเป็นยังไงน้ำท่วมไหมนะครับ สิ่งแวดล้อมเป็นยังไงนะครับสารเคมีมีไหมโรงงานอุตสาหกรรมอยู่ใกล้ไหม น้ำไฟเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงดูสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะฉะนั้นมันดูหลายอย่าง เนี่ยให้ดูน้ำ ไม่ต้องเกรงใจนะครับดูที่ไม่ต้องเกรงใจนะครับผมหน้าที่ผมกับทีมงานคือพาท่านชมซื้อไม่ซื้อไม่ต้องซีเรียสครับซื้อบอกซื้อไม่ซื้อบอกไม่ซื้อถ้าซื้อก็อ่ะมัดจำ20,000 15 วันนะมีระยะเวลา15 วันไม่ใช่ใครมาดูเสีย20,000นะอย่าไปแปลความหมายผมผิดนะครับ ใครชอบจะซื้อมัดจำ20,000นะครับแล้ววันที่ท่านไปโอนที่สำนักงานที่ดินผมคืนให้20,000นั่นนะไม่ต้องกลัวผมคืนให้นะครับ ล้างวัดก่อนนะต้องล้างวัดก่อนโอนนะครับเพราะนี่คือความชัดเจน เพราะท่านไม่ต้องกลัวนะครับ เอาบอกเอาไม่เอาก็คือบอกไม่เอาไม่ต้องกำกวมไม่ต้องเป็นนินจานะครับ คำว่านินจาคือทำให้ดูดีไว้ก่อนเดี๋ยวติดต่อมานะไปคุยกันก่อนอะไรเงี้ยจริงๆท่านในใจท่านไม่เอาตั้งแต่แรกท่านก็บอกมาเลยว่าไม่เอานะครับ ช่วยกันนะครับเจ้าของเขาจะได้เร่งขายต่อบางทีความทุกข์เขาเยอะแล้วนะครับก็เอาตรงๆอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องไปอ้อมเอาตรงๆไม่ต้องกลัวว่าจะเสียความรู้สึกกันไม่โกรธนะครับ จะรู้สึกไม่ดีมากกว่าถ้า บอกเอาแล้วไม่เอาบอกไม่เอาแล้วเอานี่ก็ยังพอได้นะ <laughs> เนี่ยจะรู้สึกไม่ดีคือเอานะชัวร์ชอบมากพอขึ้นรถปุ๊บ คุยกันแล้วนะที่บ้านไม่ให้เอาอย่างเงี้ยมันเสียความรู้สึกเจ้าของถ้าเจ้าของเขารู้ไอ้ผมรู้ผมไม่มีปัญหาหรอกนะครับบางทีเจ้าของเขาจากคนทุกข์อะนะครับกลายเป็นสุขแล้วอะเฮ้ยดีใจว่าจะมีคนซื้อละอีก15 นาทีบอกไม่เอาเงี้ยฝันเขาสลายนะครับเพราะฉะนั้นตัดสินใจให้ดีก่อนนะครับเอาคือเอาไม่เอาคือไม่เอาราคาเนี่ยต่อรองได้บ้างแต่ไม่ใช่ต่อแบบพวกภาพนะครับมันคงไม่ได้ลดอะไรมากหมานักหนานะครับคิดว่าต่อไม่ได้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็หลักการในการดูที่ท่านลองไปดูเลยให้ทั่วเลยอีก 10-20 ที่ 10-20 เจ้า 10-20 แปลงดูไม่ให้หมดไม่ชอบแล้วก็ติดต่อผมได้เลยนะครับผมอยากให้ท่านเลือกให้เยอะๆ ผมไม่อยากเป็นแปลงแรกที่ท่านเลือกอะนะครับพอท่านเลือกปุ๊บจิตใจคนเราเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้เร็วที่สุดนะครับวันนี้ท่านบอกแปลงนี้สวยพรุ่งนี้ท่านไปชมอีกแปลงหนึ่งบอกเฮ้ยแปลงนี้สวยของสวยกว่าท่านเปรียบอะสมมติท่านเป็นผู้ชายนะ วันนี้ท่านเจอผู้หญิงท่านบอกผู้หญิงคนนี้สวยเหมาะเป็น คู่ชีวิตพอพรุ่งนี้ปุ๊บท่านไปเจออีกคนหนึ่งท่านบอกคนที่สองสวยแล้วไอ้คนแรกมันจะรู้สึกยังไงอะ มันผิดอะไรอะนะครับก็เหมือนกันที่ดินก็เหมือนกันเหมือนกับการเลือกคู่อะนะครับถ้า บอกว่าแปลงแรกเลือกแล้วก็ต้องเลือกเลยนะครับอย่าไปลังเลเพราะฉะนั้นผมถึงบอกไงว่าดูที่ดูเยอะๆดูนานๆ อันนั้นหุ่นไล่กานะไม่ใช่คนนะครับมองไกลๆเหมือนคน ดูเยอะๆนะครับชอบคือชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบนะครับ เอาให้มันถึงที่สุดไปในการเลือกที่นะครับ ระวังคำหวานคนเยอะๆนะผมบอกแล้วคนขายที่100 คนนะครับเกือบ100 คนจะบอกว่าที่ตัวเองดีเพื่ออะไรเพื่อจะได้ขายได้เป็นธรรมดาของการขายครับเป็นธรรมดานะครับ เขามีสิทธิ์ที่จะโน้มน้าวท่านนะครับหว่านล้อมท่านแต่ท่านต้องปิดหูปิดตาในช่วงนั้นก่อนนะครับเอาใจท่านคิดนะครับแล้วก็ปรึกษาคนในครอบครัวนะครับปรึกษาคนในครอบครัว อย่าให้ใครมีอิทธิพลต่อท่านได้นะครับ แน่นอนนะคำหวานใครก็ชอบนะครับ คำพูดหอมๆใครก็ชอบนะครับเพราะฉะนั้น ระวังจะหลงตรงนั้นดูให้ดีๆนะครับใช้วิจารณญาณดีๆนะครับผมถึงพูดแค่นี้ได้แค่นี้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะฮะช่วงนี้เดือดร้อนกันเยอะคนขายส่วนใหญ่ก็ต้องการเงินนะครับหนี้สินพลุงพลังด้วยเศรษฐกิจแย่ๆนะครับเศรษฐกิจแบบห่วยๆแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ขายนะครับ เอาเงินมาใช้หนี้เอาเงินมาส่งลูกเรียนอะไรสารพัดสารเพนะครับนั่นคือเหตุผล ไม่จำเป็นจริงๆคนขายเขาไม่ขายแล้วครับนั่นคือเหตุผลจริงๆของคนขายนะครับ เพราะฉะนั้นคนขายก็ทุกข์พอละนะครับเรา ก็แลกกันช่วยเหลือกันในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ท่านมีเงินท่านเอาเงินให้เขาเอาที่ไปแลกกัน นะครับ ส่วนใหญ่อะ คนขายอะนะครับก่อนขายกับหลังขายก็จะไม่เหมือนกันนะระวังไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก่อนขายก็จะหวานทุกอย่างนะครับดูแลทุกอย่างพอหลังขายเสร็จก็จะเป็นอีกคนนึงก็ลองดูเอาว่าผมพูดถูกไม่ถูกผมพูดอาจจะพูดไม่หวานพูดไม่ถูกใจถูกคอใครแต่ก็ลองไปดูเอาแล้วกันนะครับเพราะนั้นแนะนำคนซื้อทุกคนให้ใช้วิจารณญาณนะครับ ให้ตึกตองให้ดีปรึกษากันให้ดีกับคนในครอบครัวนะครับอย่าใช้อารมณ์ชั่ววูบนั่นคือหลักการในการซื้อที่ ที่อันไหนมันเป็นของเรายังไงมันก็เป็นของเรานะครับไม่ต้องกลัวแล้วครับ วันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นของเราถ้ามันใช่ เนี่ยมาถึงตรงเนี้ยนะครับหลักตรงเนี้ย เนี่ย เห็นไหมฮะเห็นหลักไหมครับ ตรงไปอีกเยอะ นี่เก่าๆใกล้เข้าหมู่บ้านคนเข้ามาเยอะละ มีคนนั่งที่ศาลาเดี๋ยวผมเห็น ซูมดิ คนเนาะ คน <laughs> ขออนุญาตส่อง ขโมยขโจรท่านก็อย่าไปไว้ใจมากนะครับ มันไม่มีโจรที่ไหนบอกว่าฉันเป็นคน โจรหรอกนะครับเขาก็เป็นคนดีทั้งนั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าต้องดูดีๆตึกตองดีๆนะครับ ดินก็เป็นดำอ่ะนะ เนี่ยให้ดูย้อนหลัง พอมาดูข้างหลังสีข้าวมันก็ใกล้ๆกันนะ ข้างหน้า มันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยใครทำหน้าไร่นาสวนผสมก็ลองดูนะครับน้ำมันดีอยู่อย่างหนึ่งแต่ช่วงนี้มันแล้งเพราะปี62น้ำมันน้อย ฝนไม่ค่อยตกครับ ผมไปบินโดรนมาช่วงหนึ่งมันไม่ค่อยถูกตาถูกใจนะเลยต้องกลับมาเดินดินนะ อันนี้น่าจะเป็นหนูนะเห็นไหมขุยเต็มเลย เที่ยวกับธรรมชาติธรรมชาติไม่ทำร้ายเราแล้วครับ ถ้าไม่โดนงูกัดนะถ้าไม่ตกท้องนาตายไม่มีธรรมชาติอะไรมาทำร้ายเราแล้วครับ คนเราบางทีเครียดนะครับเข้าหาธรรมชาติเขาเรียกว่าธรรมชาติบำบัด ผมคนนึงแหละที่ถ้าเลือกได้ผมเลือกอยู่กับธรรมชาติมันมีความสุขนะครับสายลมแสงแดด มีความสุขที่สุดแล้ว ตรงนู้นเขาจะปลูกมะม่วงนะ เนี่ย นัดหมายล่วงหน้า1วันนะครับถ้าสนใจ ช่วงนี้ คนที่อยู่ในกรุงเทพบั้นปลายชีวิตก็อยากพักผ่อนใช่ไหมผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นแหละนะครับอยากพักผ่อนอยาก ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่ต้องไปสู้รบปรบมือกับใครนะครับหนีสังคมที่วุ่นวายนะครับอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกกับหลานหลายคนก็ชอบมีชีวิตอย่างนี้นะ หนีฝุ่นนะครับหนีรถติด ของผมในสไตล์ของช่องบอยเศรษฐีนาคราชไม่มีที่เงินผ่อนนะครับไม่มีนะครับ ไม่มีนะฮะใช้คำว่าไม่มีนะครับเป็นที่เงินสดหมด เพราะอะไรเพราะคนขายส่วนใหญ่ก็เป็นเจ้าของที่โดยตรงนะครับไม่ใช่ เก็งกำไรเพราะฉะนั้นเจ้าของที่เนี่ยเขาต้องการขายให้เอาเงินเร็วที่สุดมันไม่ใช่หมู่บ้านจัดสรรไงที่สามารถผ่อนได้กับแบงก์อะไรอย่างเงี้ย ถามคนหลายคนถามว่ากู้ได้ไหมกู้ได้หมดแหละครับ แต่แบงก์จะให้คุณหรือเปล่าไม่รู้ ตอบไม่ได้แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันนะแต่ละคนนะครับที่เปล่าก็จะอาจจะได้ยากหน่อย ผมเคยบอกนะกู้ยากนะครับ ก็จะมีเถียงผมได้สิใช้เงินเดือนเยอะ ใช้เงินเดือนมากมายก็ลองดูเอาครับไม่เถียงครับ <laughs> ไม่เถียง ลองดูก่อนบางทีคนเราต้องลองเจ็บดูก่อนนะครับแล้วถึงจะรู้ ที่เปล่าว่าแบงค์ปล่อยยากครับ แต่ไม่ได้บอกว่ากู้ไม่ได้นะครับปล่อยยาก เขาดูหลายๆอย่างดูเผื่อยึดด้วยอ่ะเผื่อหนี้เสียด้วยอ่ะแล้วก็ดูในกรณีของ สภาพคล่องนะครับความคล่องตัวนะครับ statement ของผู้ซื้อส่วนใหญ่นะเขาคงไม่ไปดู statement ของผู้ขายหรอกนะครับนอกจากหลักทรัพย์ เนี่ยอันเนี้ยนะ แล้วก็ตรงไปที่มันดูไม่ยากอะครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นไร่อ้อยละถามว่าเขาเผาไม่มีบ้างครับเผาไร่อ้อยนะครับ เนี่ยประมาณ60เกือบ60เมตรได้อะ60กว่าด้วยเกือบ70เหมือนกันนะ อ่ะ ไปทางนู้นออกทางนี้ ตรงนี้ถ้าก็ข้างหน้าถนนมันเป็นคอนกรีตเนี่ยโอ้โหสุดยอดครับ ลองตัดสินใจดูนะครับ10ไร่1งาน 2.79 ล้านนะครับ ลดเศษได้นิดๆหน่อยๆคำว่าเศษไม่ใช่เอา 700,000 ออกนะ <laughs> ต้องพูดอย่างนี้ไว้ก่อนมันมีประเภทดักคอผมเยอะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะ พูดทุกคลิปนะครับขอให้ร่ำรวยรวยเสร็จมาช่วยเหลือกันกับคนที่ยังตกทุกข์ยากๆอีกเยอะนะครับถึงบอกให้รวยๆไงประเทศไทยขอให้รวยทุกคน จะได้ลืมตาอ้าปากกันได้นะครับเห็นสภาวะเศรษฐกิจแล้วคือผม ลงสนามอะผมเจอคนเยอะผมก็รู้ว่าแต่ละคนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับไม่เคยเห็นมีใครสักคนบอกว่าเศรษฐกิจดีอะ แล้วมันจะดีได้ไงอะนะผมไม่ได้ก็พูดกระทบกันกระทั่งการเมืองอะไรนะฮะ เอาของจริงมาพูดอะนะครับ เศรษฐกิจมันไม่ค่อยโอเค ไม่ ขาดสภาพคล่องกันนะเงินทองหายากพูดกันง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ รายจ่าย ออกง่ายกว่ารายรับ มันก็เลยต้อง ลำบากลำบนกันหน่อยนะก็ให้กำลังใจทุกท่าน นะครับต่อสู้ชีวิตกันไป ช่วยเหลือกันนะครับผมอยากให้ทุกคนรวยและช่วยกัน จะไปหวังใครมาช่วยเราอะ มีไหมล่ะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็น ไร่อ้อย อ่ะไป ซื้อไม่ต้องกลัวนะครับมีคนเช่าเยอะแยะนะครับส่วนการเช่าก็คุยกันเอานะครับ ถ้าซื้อแล้วอยากจะล้อมรั้วนะครับอยากจะมีแมคโครมาขุดบ่ออะไรต่างๆถามผมได้เดี๋ยวผมแนะนำให้ได้นะครับให้ติดต่อกันเองนะครับผมไม่มีไปแทรกแซงไม่มีไปบวกราคาชาร์จไม่มีนะครับ ที่เหลือไปคุยกันเองนะครับแนะนำให้ได้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะมัดจำ20,000นะครับ ชอบ 20,000 เลยโอนกับผมนี่แหละไม่เกี่ยวกับเจ้าของเลยนะครับแล้ววันที่ไปโอนที่สำนักงานที่ดินผมคืนให้ท่านเองเพื่อเป็นการเดินงานของผมนะครับแต่ถ้ากลัวผมโกงก็ไม่ต้องแค่นั้นเองกลัวผมจะโกงอะไรต่างๆแต่ผมประทับใจนะลูกค้าหลายคนผมถามว่า คิดให้ดีนะไม่กลัวผมโกงใช่ไหมเขาบอกจะกลัวทำไมนะครับ เห็นคุณบอยทำบุญมากกว่านี้อีกผมก็อึ้งเลยก็จริงเนาะผมคงไม่เอาชีวิตผมไปแลกกับ 20,000 หรอกนะครับ ผมไม่เอาตรงนั้นหรอก อ่ะไป ก็ยังพูดเหมือนเดิมนะฮะขอบคุณ FC ทั้ง 600,000 700,000 คนมากที่น่ารักทุกคนนะฮะที่ติดตามผมทุกมุมโลกนะครับให้กำลังใจกันอย่างล้นเหลือนะครับ ถ้าผมไม่ได้ตอบยังไงก็ขอประทานอภัยนะอ่านหมดแล้วครับ แต่ตอบไม่ทันครับ FC มาจากต่างประเทศเยอะมาก แต่ช่วงนี้มันจะติดปัญหาเรื่อง โรคไข้หวัดใช่ไหมล่ะมันก็เลยลำบากนิดนึงในการเดินทาง ไปเดินไปให้มันสุดๆกัน ถามว่าเหนื่อยไหมเดินมันเหนื่อยนะเหงื่อเต็มตัวเลยแต่มันมีความสุข ผมเป็นคนคนหนึ่งอ่ะที่ชอบเดินไม่ชอบรีวิวแบบบินโดรนอ่ะนะครับไม่ค่อยถนัดนะครับ มันเหมือนไม่มันเห็นภาพจริงๆอ่ะแต่ถามว่าเวลาเราซื้อที่อ่ะแน่นอนข้างบนอ่ะมุมสูงอ่ะมันประกอบการตัดสินใจให้เห็นหมดแต่ผมว่าคนเราส่วนใหญ่มันซื้อที่แล้วมันเดินอยู่บนดินอ่ะ ไม่ได้ปลูกบ้านบนฟ้าเพราะฉะนั้น ผมก็เน้นภาคพื้นดินมากกว่าข้างบนเป็นแค่ตัวประกอบเฉยๆนะครับก็เลย มอบหมายให้คุณโอ้คุณอึ่งแกเน้นบินโดรนนะครับผมขอเดินดินสไตล์เดิมดีกว่า ไม่ถนัดต้องขอประทานอภัยนะครับ ไป เดินกันไปเรื่อยๆเดินนี้ก็ต้องระวังงูนะไม่ใช่ไม่มีนะครับ เราไม่ประมาทแค่นั้นเองเราไม่ประมาทกับชีวิต ให้กำลังใจทุกคนที่ยังไม่พร้อมซื้อที่นะครับให้กำลังใจนะครับเดี๋ยวต้องเป็นวันของเรา ไม่ได้แปลว่าวันนี้ไม่พร้อมพรุ่งนี้จะต้องไม่พร้อมที่ไหนล่ะใช่ไหมล่ะมันไม่เกี่ยวครับขอให้กำลังใจเราดีนะครับ มีเวลาก็ลองทำบุญกันบ่อยๆนะครับช่วงนี้นะครับเป็นขวัญและกำลังใจเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะครับผมคิดเสมอว่า พรุ่งนี้ผมตายอ่ะ นะครับวันนี้อยู่ทำอะไรให้ดีให้มากที่สุดแล้วกัน คิดอย่างเงี้ยชีวิตเราจะไม่ประมาทนะครับไม่ประมาทกับความตาย หรือเดือนหน้าเราตายเงี้ยหนึ่งเดือนเราก็จะใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับไม่ประมาทแล้วก็ ไม่โกยเข้าตัว นะครับยังโกยออกบ้างนะครับ ธรรมดาของมนุษย์นะฮะธรรมดาอยู่แล้วนะครับต้องรักตัวเองแต่ถ้าเรารู้ว่า วันหนึ่งเราต้องตายอ่ะอันนี้ขออนุญาตพูดโททูหน่อยนะ เราเอาอะไรไปไม่ได้เลยอ่ะนอกจากคุณงามความดีอะครับ นอกจากบุญกับบาปนะครับเพราะฉะนั้น เราจะกลายเป็นผู้ให้ นะครับ เชื่อผมไหมล่ะยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งเอายิ่งอด ยิ่งอยากได้ยิ่งไม่ได้อะได้มาเดี๋ยวก็เสียนะครับแต่อะไรที่เราไม่อยากได้เราให้เดี๋ยวมันมาเต็มไปหมดเลยแล้วมากกว่าที่เราอยากได้ด้วย เห็นลุงลุงป้าป้าขายที่กันแล้วผมก็โอ้หดหู่ นะครับหดหู่กับเศรษฐกิจ ไม่รู้จะทำยังไง สังคมก็อย่างนี้เนาะปนกันฆ่ากันเศรษฐกิจก็อย่างนี้เนาะ การเมืองก็อย่างนั้นนะเนาะ พูดไม่ออกครับ พูดมากก็ไม่ดีเดี๋ยวเป็นภัยกับตัว เพราะคนส่วนใหญ่ก็ชอบพูดคำหวานกันไง ชอบอะไรที่ละลื่นหูกันอะไรขัดหูเขาก็เป็นปัญหากัน อ่ะหมุนตัวหน่อยครับ โอ้โหลมพัดสวยมาก10 ไร่ 1 งานนะครับเหมือนเดิมนะครับตารางวาไม่พูดถึงยกแปลง 2.79 ล้านโฉนดคุดแดงนะครับโอนที่สำนักงานที่ดิน สามชุกครับ โอนแล้วได้โฉนดกลับบ้านนะฮะไม่ต้องรอ รู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดแปลงนี้เจ้าของมีติดหนี้บ้างนะติดหนี้แบงก์นะ เท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าไม่ต้องกลัวหรอกนะครับ จบภายในวันเดียวนะครับ เช้าอาจจะเอาเงินไปปลด ให้กับเจ้าของที่ติดแบงก์ก่อนแล้วท่านก็ไปกับเขาถือโฉนดไปที่โอนที่สำนักงานที่ดินนะครับ หลายคนก็บอกคนซื้อนะก็พูดเอ้ยทำไมไม่ปลดมาให้เรียบร้อย ถ้าเขาปลดได้เขาจะขายทำไมล่ะครับ ใช่ไหมล่ะถ้ามีเงินปลดอ่ะเขาไม่มีเงินปลดแล้วครับ ดอกเบี้ยยังไม่มีเลย <laughs> จะไปเอาอะไรเงินปลด อันนี้เขาไว้ไปนอนพักกันครับ วันนี้12 กุมภารีวิวตั้งแต่เช้ามืดละ ยังไม่จบเลย อ่ะเนี่ยครับ หมุนตัวก่อน นะเบอร์ผมนะ 0983875209 บีเบอร์เดียวนะครับติดต่อมาถ้าจะชมนัดล่วงหน้า1วันนะครับ อ่ะโอเคสมควรกับเวลา แล้วก็สมควรกับการพักผ่อนในการเดินของผมแป๊บนึงเพราะว่าเดี๋ยวว่าวันนี้ตั้งใจว่าจะสัก 6-7 แปลงอะนะรีวิววันนี้เล่นไปแล้ว3ครึ่งทางละ โอ้โหลมเย็นมากหน้าผูกเปมากแถวนี้ อ่ะโอเคครับไปแล้วนะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผิดพลาดประการใดขอประทานอภัยด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมบอยเศรษฐีนาคราชด้วยนะ